สวัสดีครับผมต่อเลสซิ่งครับกับรายการ Fast Speed วันนี้เราพาแฟนๆรายการมาแถวบ้านแพ้วครับแถวหลักห้าครับวันนี้ครับนี่ครับมากับมอเตอร์ไซค์ครับจะมาให้ช่างเบิร์ดนะใส่กล่องให้ครับว่าจะแรงไม่แรงเดี๋ยวตามไปชมครับ เรามาอยู่กับช่างเบิร์ด ถามช่างเบิร์ดหน่อยครับ Zoomer เนี่ยใส่กล่องอะไรได้ไหมครับ
ก็มีเนี่ยครับเป็น Octane Max 2 นะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ของ
ECU
ใช่ครับของ ECU SHOP
ใส่ได้ทั้ง ลูกกี่สูบฮะ
ก็ตอนนี้ข้อจำกัดของกล่องตัวนี้ก็คือรองรับเครื่องยนต์ที่เป็นหัวฉีด ตั้งแต่1 ถึง 2 สูบครับเยอะสุดไม่เกิน2สูบถ้าเกิน 3สูบ4สูบต้องเป็นตัวอื่นแหละครับ
อ๋อ คือ อ๋อคือพูดง่ายๆได้ถึง300 ซีซี
ใช่กี่ซีซีก็ได้พี่ให้ขอให้เป็น2สูบแค่นั้นนะครับ
อ๋อคือเมื่อคลิกตกลงต้องใส่กล่องตัวนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ช่างเบิร์ดใส่ดูหน่อย
ได้ครับอันนี้ก็เป็น
ได้
harness นะครับเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือปลั๊ก
อ่าฮะ
harness สำหรับเสียบเข้ากับกล่องเดิมได้เลยโดยที่เราไม่ต้องตัดต่อสายไฟ
ฝั่งไหนก็กล่องนะฮะ
ฝั่งนี้เข้ากล่องครับฝั่งนี้เสียบกับ
อ๋อ ได้เดี๋ยวดูกันครับเข้ากล่องยังไง
สายไฟรถ แล้วก็อันนี้เสียบกับกล่องครับผม
จูน นี่คือชัก
นี่ครับอันนี้ก็คือกล่อง
กล่องเดิมอ๋อ
เราชักออกอันนี้ก็ใส่ไฟ
เสียบ
harness เสียบเข้าไปได้เลย
อ่าฮะ
ส่วนด้านนี้เราก็เสียบกับปลั๊กสายไฟเดิมตัวรถ
อันนี้ เดิมสล็อต โจ๊ะแล้วเดี๋ยวเรา
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับติดตั้ง
อันนี้คือสตาร์ทได้ก่อนเลย ต่อไปนะนี่คือกล่องออฟเทนนะ
ใช่ครับ
ได้เดี๋ยวลองเสียบดูได้ไหม
ใช่ครับ
ลองเสียบดูเลยเดี๋ยวจูนให้จูนให้ดูเห็นเลยครับ ว่ามันจูนได้กี่หน้ากี่แบบ อันนี้คือโปรแกรมไม่มีมาเราป้อนโปรแกรมเนี่ยเองนะโปรแกรมจูนนะ
ใช่ครับเพราะว่ากล่องเนี่ยมันสามารถรองรับกับ เครื่องยนต์ทุกรุ่นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีค่า
อ๋อ
setting สำหรับรถแต่ละรุ่นให้มันเหมาะสม
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
นี่แหละครับสายไฟก็สามารถเสียบได้เลย
เสียบเลยอ๋อ
มันจะมีด้านเดียวที่เราเสียบได้สมมติด้านนี้เสียบเข้าแต่ถ้าเกิดเรากลับข้างเนี่ยครับ
ไม่ได้
ขั้วมันจะไม่ตรงกันเสียบไม่ได้
โอเค
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าโอ๊ย ถ้าเกิดอย่างเงี้ยบางคนแบบซื้อไปอยู่ต่างจังหวัดเอ้ยพี่ผมซื้อไปติดตั้งเองได้เปล่าอะไรเงี้ยก็ง่ายๆครับเสียบปลั๊กปุ๊บเสร็จเรียบร้อยเลย
อ๋อ เอาเลย
ใช่ครับแล้วก็ไม่มีการว่าอุ้ย ปลั๊กต้องเสียบด้านในเดี๋ยวเสียบผิดเสียบถูกไม่มีครับ
บังคับคือบังคับให้เข้าเลยตรงนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องต่อสายไฟเพิ่มเลยฮะ
ไม่ต้องต่อครับมันจะมีรถที่ทำเยอะๆอย่างพวกรถแข่งอะไรพวกนี้จะเป็นสายไฟที่เป็น option เสริมแต่ถ้าเป็นรถบ้าน
มีอะไรบ้าง option เสริมมีอะไรบ้างอะ
ก็แล้วแต่ครับฉีดไนตรัสคุมปั๊มติ๊กคุมอารมณ์ไฟฟ้า
เหรอ
ล็อกรอบออกตัวอะไรพวกนี้ครับ
มอไซค์จะจิบไปปั๊บได้ด้วยเหรอ
ฟังก์ชันมันรองรับครับแต่ว่า
อ๋อ
อู่แต่ละอู่หรือช่างแต่ละคนนะที่ซื้อไปจูนนะ
ก็ต้อง
อาจจะแบบดัดแปลงไปใช้อย่างอื่นก็ได้
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
ตอนนี้คือ จูนได้เลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องต่อสายไฟ
ไอ้พวกนี้ถ้าเกิด option อย่างเงี้ยอย่างคันนี้เป็นรถเดิมเราก็ไม่จำเป็นต้องต่อ
นะฮะ อ๋อ
ยกเว้นแบบบางทีอยากได้ฟังก์ชันนู่นนี่นั่นเพิ่มอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นรถยนต์อะ
ได้
Octane Max ที่เป็นสำหรับเครื่องยนต์4สูบอะ
อ่าฮะ
ตอนเนี้ยผมเอาบางฟังก์ชันของมันอะเอาไปใช้คุม VVTi Toyota
อ๋อ ได้เดี๋ยวช่างเบิร์ดเสียบโน้ตบุ๊ก
ประมาณนี้ครับ
ให้ผมดูหน่อยว่ามันมีหน้าไหนจูนไหนมั่ง
แป๊บหนึ่งนะครับ
ก็ เสียบสายทั่วไป
ไม่ใช่ครับรถมอเตอร์ไซค์นี่ใส่จูนเฉพาะเลยครับต้องเป็นของมอเตอร์ไซค์เลยครับ
อ๋อเฉพาะเลย อืม
มันจะไม่เหมือนกัน
นี่ครับมาแล้วครับโปรแกรมเต็มหน้าจอ มีคลิปโป้ด้วย ของเบิร์ดหลักห้า เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการจูนนี่มีกี่หน้ากี่ไงเดี๋ยวช่างเบิร์ดจะบอก คร่าวๆ แล้วไปจูนเองได้ เปิด ซึกกุญแจ on ก่อนครับ เพื่อให้ run โปรแกรม มอเตอร์ไซค์จูนกี่หน้าครับ
หลักๆนะครับตอนนี้ด้านข้างเนี่ยมีอยู่ เท่าไหร่อ่ะ5หน้าครับ
ห้าหน้าโอ้จูนหมดเลยเหรอ
ใช่ครับแต่มันก็จะมีแล้วแต่เลือกใช้ครับถ้ารถทำเยอะเราก็ใช้ตารางจูนเนี่ยเยอะแต่มันก็จะมีอันอื่นอีกครับ ที่แม่งเยอะแยะไปหมดเลยฟังก์ชันนู่นนี่นั่นครับ
เอาพื้นฐานเงี้ยรถ standard อ่ะ
ถ้าหลักๆก็คือน้ำมันกับไฟ
อ่า
อย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นรถ
ถ้า map
ที่มี map ก็สามารถจูน map ได้
ซูเมอร์มี map ไหม
ไม่มีครับ Zoomer ไม่มี
ตัดไป
map แล้วก็
น้ำมัน
น้ำมันมีน้ำมันตาม load
อ่าฮะ
เป็น injector load ตามนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็ injector TPS ก็คือน้ำมันตามคันเร่ง
ที่ อ๋อ แล้วอันดับแรกนี่เบิร์ดจูนอะไรก่อนฮะ
ก็ ถ้าเป็นรถ standard นะครับส่วนใหญ่น้ำมันเพิ่มนิดหน่อยพอถ้าจูนไฟก็
เป็นไงไหมครับ แรง โอเค
ออกมาปุ้งปัง
เอาละครับตอนนี้เรามาถึงรถคันที่โปรเจกต์ใหม่ของช่างเบิร์ด เป็นรถอะไรครับเนี่ย
หน้ายาวครับเครื่องดีเซล
หน้ายาวเครื่องดีเซล
ใช่ครับ
คิดยังไงถึงทำหน้ายาวเครื่องดีเซลฮะ
อ๋ออันนี้เป็นความต้องการของพี่เล่มอเจริญครับ
เจ้าของ
ใช่ครับ
คือไงคือตะเล่นี่คือเขามีรถโบใหญ่เกียร์ซิ่ง
เกียร์ซิ่งใช่ครับ
แล้วพรีเบิร์ดมีหลายคันแล้ว
ใช่
อ๋อ
พี่เล่เลยอยากได้หน้ายาว
เลย ติดต่อหน้ายาว
ใช่ครับ
แล้วของเนี่ยมันโยกมาจากคันนู้นไหม
ก็ระดับหนึ่งพี่อะไรที่ใช้ได้ก็ยกข้ามมาครับ
พวกเครื่องพวกเกียร์
ใช่พวกเครื่องพวกเกียร์พวกเทอร์โบอะไรพวกนี้ครับ
แล้วมันใช้ได้หมดนะเครื่องเกียร์
มันก็บางอย่างใช้ได้บางอย่างใช้ไม่ได้ครับอะไรที่ใช้ไม่ได้เราก็เปลี่ยนใหม่
แล้วคิดว่า ทำกี่วันเสร็จเนี่ยตอนนี้ก็ 70% ได้นะ
ประมาณนั้นครับ
ฮะ
ต้องหลักๆอยู่ที่ป่าแดงครับเพราะว่าคันนี้ให้ป่าแดง
อ๋อ
ดูแลให้
ดูแลแล้วก็เล่เป็นคนเชื่อม
ใช่ใช่
แล้วแต่เครื่องยนต์กับเกียร์นี่เป็นแบบไหนบ้างอะเครื่องยนต์เป็น
ก็เครื่องยนต์ก็เป็น 4JK1 ครับ 2,500ขยายความจุเป็น
อ่า
3,000
ฮะ
สเต็ปคล้ายๆเฟรมอะพี่แล้วก็เทอร์โบ 2 ลูกเหมือนกัน
เทอร์โบสองลูก นะฮะ
เกียร์ Liberty Air Shift
กี่เกียร์เนี่ย
5 เกียร์ครับ
แล้วอย่างตรงท้ายอะไรเงี้ย
ฝั่งท้ายนี้ก็สั่งมาใหม่เลยพี่
ท้าย สั่งใหม่เพราะหน้ายาว
ใช่ครับ
มัน ไม่เหมือนกับ คันเก่ายังไงฮะ
ไม่เหมือนครับอัตราทดไม่เหมือนคันเฟรมแล้วก็สั้นกว่า
มันสั้น อ๋อสั้นกว่าฮะ
ใช่ครับแล้วก็ยางคนละเบอร์แม็กไม่เท่ากันอะไรเงี้ย
แล้ว 285 แล้วยางใช้เบอร์อะไรฮะ
ตอนนี้มันที่ใส่ไว้นี่มัน 34.5 ครับ
โอ้ก็ใหญ่แล้วนะขอบ 16เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วจะเปลี่ยนไหมดูว่าใช้นี้ก่อน
ก็เดี๋ยวลองวิ่งอย่างนี้ก่อนครับเพราะว่าตอนนี้มันยังตอบไม่ได้เรื่อง น้ำหนักรถทั้งคันแล้วก็กำลังเครื่องครับก็มีมองไว้ไซส์ใหญ่กว่านี้ครับถ้าเกิดเครื่องมันเหลือ
เครื่องเหลือ
แต่ตอนนี้ 34.5 ก็คือใหญ่กว่าคันเฟรมแล้วผมว่ามันก็น่าจะใกล้เคียงครับ
แล้วเคเวลา ไม่เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ยังบอกไม่ถูกครับก็ตั้งเป้าไว้ว่าให้มันเร็วกว่าเฟรมครับแต่ว่าไม่
เฟรมของเบิร์ด
ได้คาดหวังว่ามันจะเร็วเท่าไหร่
เฟรมของเบิร์ดนี่7.8
ตอนนี้เร็วสุด 7.7 ครับ
ของเบิร์ดใช่ไหม
ใช่
เอาง่ายว่าการบ้านคือทำให้เร็วกว่า7.7
ใช่
แล้วคิดว่าจะเสร็จประมาณเดือนไหนครับเนี่ย
ก็น่าจะ ประมาณเดือนธันวาครับเสร็จ
เสร็จธันวา
ใช่
คือไงว่าลองวิ่งต้นปีได้
ใช่ต้นปีหน้าน่าจะได้วิ่งครับ
แล้วคนนี้ระบบน้ำมันระบบกล่องใช้ของอะไร
ก็กล่อง ECU SHOP อยู่แล้ว Standalone
สแตน แล้วระบบน้ำมันนะ
ใช่ครับ ระบบน้ำมันก็เหมือนปกติอะพี่ปั๊มรางหัวฉีดก็คือที่อู่ทำอยู่แล้ว
อ๋อ ที่อยู่ทั้งหมด
ปั๊มติ๊กก็บอส3 ตัวอะไรเงี้ยครับ
แล้วลืมถามเลยคันนี้ใครขับนะ
เบสครับ
อ๋อนึกว่า
มีคนเดียวครับ
ให้ตาเล่ขับครับจะถามว่าลงได้ไหม
พี่เล่บอกเดี๋ยวขอสักแป๊บเดี๋ยวเปลี่ยนเบาะครับเดี๋ยวขับเองก็ได้
อ๋อเดี๋ยวไปบอกขยาย cockpit
ครับผม
แล้วคันนี้เหล็กที่ทำนี่เป็นเหล็กยังไงอะ
ก็คันนี้เป็นแป๊บเหล็กธรรมดา
อ๋อธรรมดา
มาไม่ได้เป็น chromoly เพราะว่า
คอมลี่อะไร
คันแรกครับแล้วก็เหมือนกับลองด้วยเพื่อมีอะไรผิดพลาดมันจะได้ปรับแก้ได้ง่าย
อ่า อ๋อ
แล้วถ้าเดี๋ยวได้อาจจะต่อ chromoly อีกลำหนึ่ง
อ๋อต่อ chromoly ลำเนี่ยเหรอ
ประมาณนั้น
แล้ว chromoly ใช้อะไรเชื่อมอ่ะเขาบอกว่ามันลวดเชื่อมต้องพิเศษอ่ะ
ไม่แน่ใจครับ อันนี้ต้องถามปลาแดงเพราะว่าผมไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ พูดง่ายว่าป๋าแดงเป็นคน control
ใช่
ช่างพี่เล่ต่อ
ใช่ครับ
อืมเอาละครับ
ผมดูเฉพาะพวกเครื่องยนต์กับเทอร์โบเกียร์พวกนี้อย่างเดียว
อ๋อ ฮะ ฝากอะไรถึงคู่แข่งหน้ายาว
โอ้ย <laughs> ก็ ทุกคนก็ใหม่กันทุกคนนะครับสำหรับหน้ายาวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็ฝากติดตามเลยนะครับว่าใครจะวิ่งได้เท่าไหร่หรือว่า
อ่า
แต่ละคนจะวิ่งเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยครับว่าจะ burn ยางยังไงครับ <laughs> ครับผม
จะ burn ยังไง ก็นี่ครับ ทำเหล็กหลังแล้วยกตูดแล้ว burn น่าจะ work
<laughs> ไปเร็วเลยครับ ต้องลองครับ
อ่า
ก็อันนี้มันเป็นสิ่งที่ทุกคนยังตอบไม่ได้เลยว่าจะทำยังไง
อ่า
ก็ได้แต่ตอนนี้คือ รอรถเสร็จนะครับ แล้วก็ทดสอบจริงๆว่ามันจะทำยังไง burn ยางได้
ได้แล้วเดี๋ยวรถเสร็จจริงๆเราผมตามไปถ่ายอีกทีนึงว่าจะวิ่งยังไงครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าของรถหน่อยครับ
ได้ ครับผม
พี่เล่ครับ
ผมเล่มอเจริญถ้อยเสีย
ต่อเฟรหน้ายาวเนี้ยความยากง่ายมันเป็นไงบ้าง
เฟรมยากกว่าครับไงครับ
อ๋อต้องต่อได้มิติเดิม
ใช่ครับ
แล้วอย่างต่อเนี้ย ขับเนี่ย
คนขับต้องมาวัดตำแหน่งที่จะนั่ง
อ๋อคือคันนี้ให้เบส คาดหวังเวลาคันนี้ไหม
คาดหวังก็หวังครับหวังในใจลึกๆหน่อยว่า เลข7ขึ้นต้น
เอฟแล้วถามหน่อยครับ ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ เลยจากที่เดิมอูเดิมนะครับประมาณ500 เมตรครับบ้านแพ้วกระตุ้มแบนครับ
รับทำอะไรมา
ก็เน้นๆคือหลักๆก็คือเป็นถ้อยเสีย แล้วตอนนี้ก็รับพวก ต่อหน้ายาวแล้วก็ไล่เบา
ไล่เบา
ครับผม
อย่างไล่เบาเนี่ยคันหนึ่งคุณเลขคิดเท่าไหร่ครับ
คือลูกค้าเอาของมาให้นะครับประมาณ100,000ครับ
แล้วอย่างถ้อย
มีทุกรุ่นครับสำหรับความเร็วนะครับ
แล้วจะถามหน่อยว่าตอนนี้ออกกฎหมายจับเรื่องท่อ
ตอนนี้ทางร้านครับเงียบ เข้าด่านเข้าวัดไม่ ดังแน่นอน
ราคาชุดเท่าไหร่ฮะ
ปกติหน้าเผาก็อยู่ที่ 4,500 ครับผม
วันนี้นะต้องขอขอบคุณคุณเล่มากที่มาให้ข้อมูลหน้ายาวครับขอบคุณมากครับทางรายการเรา Fast Speed นะจะมอบน้ำผงขจัดคราบ JPM ให้กับแม่ ที่อุตส่าห์เสียเวลามาบอก
ครับผมขอบคุณมากครับ
มอบนะครับ